เวสป้าราคาเท่าไหร่ ผ่านมาแล้วครึ่งปีนะครับผม เรามาดูกันว่าเวสป้าแต่ละรุ่นนะครับ ราคาอัปเดตเป็นยังไงบ้าง ไปดูครับ เริ่มต้นที่ตัว แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ครับผม ราคา เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มากันที่ตัวถัดไปครับ เอส หนึ่งสองห้า ตัวไฟเหลี่ยม ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อย บาท ตัวถัดไปครับ ตัวท็อป Sprint หนึ่งสองห้า เอ บี เอส ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คาร์ด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Primavera หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ตัวถัดไปครับ Sprint หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ตัวท็อปคัส หนึ่งร้อยห้าสิบ จี ที เอส หนึ่งห้าศูนย์ เอ บี เอส ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คลาส สามร้อย ซีซี จี ที เอส สามร้อย ราคาเริ่มต้นที่ สองแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และตัว จี ที วี ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สำหรับใครที่ยังตัดสินใจ เรามีรถให้ทดสอบทุกรุ่นนะครับผมที่ เวสป้าสุขุมวิท ยี่สิบหก ไว้เจอกันครับผม